สวัสดีค่ะทุกคนมื่อนี้คู่ตัวสีฟ้ามาเบ่งดอกไม้ค่ะดอกเพียนี่สันละ,ะงามๆค่ะมาหนี่บอเมนอย่างเด้ยค่ะพุน่นปลาไพ <c oughs> นอไม่น้อยค่ะพิดเตอรแบมบูดูดูสิ Yeah, this one good then. When we cut, it's not good. Cut little something, eat. Eh? Something. Yeah, there's a touch too much now. And next, next week, they're gonna go up again. Okay. Mm. See? this one can burn นค t little one only b o y b o y and take off and eat inside oh like you boil it and then you said you peel it yeah boil on off them and when we eat we take the outside off อะไร and eat inside, eat inside. yeah โอ้ย not so long คอร์ดล t l เติ้ล one maybe 10 20 10, minutes 20 minutes yeah Perfect. i think so and and this this kind, i never do it I, I just fry here so have recipes for like, yeah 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 we, we when when we boil down mm -hmm. right yeah. and we cut up and we slice slice slide and we fry it พอกอไม่บีมีดอไม่บีบีฟไรแอนพุชเดอร์ไล่กันโน่เดินโน่เดินอินแอนพุชโอ้ยไอก็หน้าโชยอยู่ไอเฮ็บโน่เดินเดี๋ยเดี๋ยวไอเวลี่ไล่เบมบูซัมโซลิตินบันไอส์ลิตินไอก็หน้าโกอินไซ cannot take the cannot take the b a c k e t นี่ค่ะก <laughs> ็สิวาน้องไม่จิว้วภากสองหวานค่ะกินดิบได้ค่ะมันหวาน ตุนขุมทรัพย์ในบ้านแต่ <laughs> ก่อนเ่เคยเบิ่งค่ะว่าเขานอน้อยแบบนี้เห็นกระต่ายมันกินค่ะให้กระต่ายกินเอ๊ะมันเป็นอยางาเอยเห็นมันปกตินอนที่เคยหักอะ่ะมันบ่นกินค่ะเน่าน,นี่บ่งไอยเขากินให้กระต่ายกินค่ะก็เลยว่าเอ๊ะแสดงว่ากระต่าย หวานไม่หวานบราต้องต้มค่ะกินเลยบราต้องต้มยากสาก่กรตฐาเนี้ยแค่ผู้ดเดียว กินไม่หมดกินไม่หมด